น้ำตาลเอ้ย เวลาจะกินยังต้องคอยมองเข้าไปในหมู่บ้าน น้องที่เช่าห้องอยู่ซอยข้างๆหมู่บ้านบอกว่า เจ้าของย้ายไปจากหมู่บ้านนี้ มีคนรู้จักเจ้าของ แต่ไม่มีใครกล้าพูดว่าเจ้าของน้ำตาลคือใคร หนูไปนั่งเล่นกับน้ำตาลที่หน้าหมู่บ้าน มีคนขี่จักรยานออกมา เขารู้จักแล้วก็ทักทายน้ำตาลด้วยค่ะ น้องใจดีบอกว่าน้ำตาลจะเข้าไปหาไปขอข้าวกินทุกวันอาทิตย์ และจะมีคนใจบุญ ผ่านมาเอาข้าวมาวางไว้ให้ทุกวัน น้องใจดีก็จะพาน้ำตาลไปอาบน้ำบ้าง ส่วนหนูจะไม่ทิ้งน้ำตาลค่ะ ถึงแม้จะมาหาได้เพียงสัปดาห์ละครั้ง มีหมาจรที่หนูพบตามทางไปทำงาน ที่เขาอ่อนแอกว่าน้ำตาลอีกเยอะ น้ำตาลยังโชคดี มีพี่รปภให้ที่หลบฝน มีน้ำไว้ให้กินตอนร้อนๆ อยากบอกว่าหากจะเลี้ยงหมา อย่าเห็นเพียงว่าเขาน่ารัก หรือเลี้ยงประดับบารมี แล้วพอจะทิ้งเขาก็อ้างเหตุผลร้อยแปดพันประการ ขอบคุณทุกๆคนที่รักและเป็นห่วงน้ำตาลนะคะ
ก็ดี